อากาศติดลบมาอาบน้ำพี่น้อง สวย อากาศมันไม่น่าเย็นไหมหนาวไหมนะ โอ้ต้มน้ำอาบพี่น้องเลยมาเด้อ <laughs> ไปสิอาบน้ำหนาวนี่ หนาวแรกอาบน้ำใต้สักหลายปีหลายเดือนไม่ได้อาบน้ำนอกบ้านแล้วนะ ปิดไว้ก่อน ได้หรือยัง โอเคเราจะไปอาบน้ำแล้วทีนี้ โอ้ยหนาวโอ้ให้หนูไปด้วยถ้าพี่ไปดูอย่าลืมให้หนูไปด้วย พี่จ้าพี่จ้าพี่พูดไว้เมื่อต้นปีถ้าคุณพี่รวย จะแบ่งเงินที่เหลือเก็บ แล้วไปเที่ยวกรุงเทพเมืองที่สวยๆอุ้ยอุ้ย กาดหนาวก็นอนก็โอ้มันฮ้อนจังเลย โอ้ยมันฮ้อนเพราะมันจะลวก มันจะลวกได้เนี่ย <laughs> บ่เป็นอย่างนี้มันฮ้อนเกินน้ำเนี่ย น้ำมันฮ้อนโพดเนี่ยบ่ไหวได้เลย โอ้มันจะลวกกระทะ เอ้าอาบจังได <laughs> น้ำ น้ำมันร้อนเกิน โอ้ยอาบน้ำร้อนไม่ได้แล้ว สบู่กับพร้อม อาบเพราะผ่านๆเนาะพี่น้องเลย โอ้ยเนาะ เราได้แล้วแบบนี้โอ้มันมันเย็นเร็วเนาะแบบนี้เนาะมันเย็นเร็วเร็ว โอ้ย อาบน้ำอยู่ฝั่งทางนี้ใครเดินไปเดินมาน่ะเห็นข่อยไปด้วย โอ้ย พี่น้องสาดไปทางพุ่น สาดไปทางนี้ กลับเต็มที่ซะหน่อยโอ้มันละมันนั่น มันนั่น มันเย็นเร็วเพราะว่าอากาศมันติดลบ วันนี้ลบไม่มากสามองศาตอนนี้อาจจะไม่ถึงแล้วมั้ง <laughs> คนก็สิว่าข่อยเฮ็ดหยังนี่อาบน้ำมาพี่น้องมาอาบน้ำ <laughs> ฝรั่งใส่เสื้อเต็มที่นะไม่ชอบมาอาบน้ำละเสร็จละ อาบนานไม่ได้เนี่ยมันจะแข็ง พี่น้อง แค่นี้แหละน้ำนี่อย่าอาบเยอะ อาบแค่นี้โอ้ยผ่า วางไว้นี่ก่อน เราต้องแบบว่าเปียกไปก่อนนะพี่น้อง โอ้ย มันเซ็กซี่เต็มพิกัดไปได้ไหม หลับหูหลับตาแล้วก็สิแบบว่าทุกคนมองไม่เห็นเรา อาบน้ำเสร็จแล้วแข็งพอดี อากาศมันติดลบแล้วน้ำมันก็แบบว่าเอามาไม่ไม่ถูกจังหวะ เอามาร้อนหน่อยนึง อาบไม่นานนะ ไม่ต้องอาบนานหนาวเนี่ยนะจะไปอาบนานทำไม โอ้ย น้องอาบแล้วแล้วแบบนี้ นอนหลับแล้วแบบนี้ <laughs> เออเนี่ยเก็บสำมะโนครัวอยู่ โอเค โอ้ย ความวุ่นวายของสายสมองเลยเนี่ย โอเคเสร็จแล้วค่ะอาบน้ำเสร็จแล้ว พร้อมไปกินข้าวแล้วบัดนี้ ไปไปก่อนนะคะไปอาบพอ สูตรกระหม่อม โอ้ยเสร็จแล้ว